สวัสดีครับพี่น้อง
ขาเจื้อ
เจอดารานะครับผม
ขาเจื้อปานฝรั่ง
ไหนห้องไหนบ้าง
นี่เช็ดหน้าเช็ดหน้า
เรียกว่า go inter ค่ะเนาะ
เช็ดหน้าเร็วเช็ดหน้าเร็วลูก
สวัสดีค่ะ
ได้อุ้ยสวยมากเลย นี่นี่นี่เอาตามสะดวก
อย่าไอ้นะได้มีกันไอ้ผ้าไปแซ่กับวิวเขาดอก
โอ๊ยพอกันนั่นแหละ
ไอ้ผ้าไปเฮ็ดครับ
เวทแบบ
แซ่กับวิวเขา
บัว
ห้องกับต้องเช็ดหน้านะครับผม เช็ดหน้าเช็ดตานะ
ถ้าคนเขาจะรักเขาก็รักในแบบ
ตอนไหนจ้า เดี๋ยว
ไอ้จะใส่ฟิลเตอร์สีขาวด้วยนะ
ไม่เอาอาบน้ำแล้วแล้ว
ทำไมล่ะ
ไม่ต้องอาบไปอาบตรงนั้นวันข้างหน้าก็ได้
ไม่ต้องมาพูด ไป
เก็บด้วยนะนี่
เขาจะเบิ่งความสวยหลังจากที่แต่งหน้าแล้ว
เซ็ตหน้าเนี่ย เสร็จแล้วก็เก็บสิ
เอาไว้นั่นก่อนจะไปจะใช้ชุดอยู่
ยังคน ถูกเอ้ยหอมดีไหมนี่ขี่หอมไหม
อุ้ย เออนี่มีระดับปกแล้ว
ได้เลย
แซมขับให้เราหน่อยนะว่าเราจะนอนวันนี้นะ
ได้เลยเรารู้อยู่แล้ว
เออ
เอ้ยเราต้อง
เราสดใสเลย
ได้สิจ้า
หิวมากเลย
พี่ไปเป็นตัวจีตัวเดียวน้องสูเลยขายขำ
ไม่ชอบใครสวย
ขายสวยหน่อยสิ
ไม่ชอบใครสวย
เออแล้วเราค่อยสวยตอนบนเวทีก็ได้ข้างล่างเราก็
ขอสักคลิปได้ไหม
น้องแม่เนาะเอ้ย
ทำบ้าง
พี่ขอคลิปหนึ่งนะ
ไม่ให้ถ่ายหรอกเพราะนี่เป็นดารา
พี่ขอคลิปหนึ่งนะ
ไม่ใช่คุณ
สวัสดีครับ
นี่ไม่อยากออกกล้องใครเราจะเป็นดารา
คนตาลัง คนตาลัง
ไปเหี้ยอะไรอีดอก
พี่เปา
อีไปเป็นบ้าเดีย
น่ารักปะขนตาล่างยาวยาว
เดินนำปกก่อนหน้าปก
ไอ้ปลายมันก็สวยนะ
ยาวมาก
ไอ้ปลายมันก็สวยอยู่แต่มัน
สวยอยู่แต่สกปรก
มันบ่ติดเป็นบา
มันสกปรกสิ
เออว่าตีแล้วสกปรกก็คือ
ฮะ ซูบุกเหรอ
สกปรก
บ้า
เอาที่เขาล้อเล่นจริงๆเหรอเนี่ย
เขาไม่ล้อเล่นนะพูดจริงๆ
ไป เขาว่าปลายจักรแลเหม็นมากเลยนะ
หอมมาก
อย่าอมยิ้มดิ ไม่อาย มันก็สะอาดของมันอยู่
เอ้าเสือขาวก็เป็นเสือขาวเด้อเบิ่งเด้อ
สะอาดอยู่แต่มันสกปรก
เสือก็ใส่เสือขาวว่าเปื่อนว่าม่อมแม่มเพื่ออะไรเลย
บ่เปื้อนเด้อ บ่คือคนลางคนเด้อ
เอาเขาจักเพลงได้มั้ยเนี่ย เมื่อวานเพลงเมื่อสุริยนต์คน
เมียเสาเนี่ยเมียเสาเมียเสา
เออเราไม่เป็น
เสือกูเลยเสือกูเลยเสือกูเลย
ฮะ
เอาเพลงอะไรก็ได้ วันนี้ขอหนึ่งผลงานเพลงครับ
เป็นยัง
เอาแก้วรอพี่แก้วรอพี่ พี่
คนในห้องน้ำจะไม่ตื่นเนาะ
เอาไปกินโค้กแนวน้ำมาเลยครับ
ไม่พอดีเห็นบาง เออ ไปล้างตาเชียบ ปียังงงอยู่ว่า คืออย่าง
เออบ้านต้องหูดอกข้าจอน อัน <coughs> บ่อยอยากหู
ตายแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้เลย
ใช่ไหม
ใช่
ดี มึงจะไปแอบงง
ถ่ายดารา เราลุมถ่ายดาราอยู่
มึงจะแอบงง
น้องปลาย เช็ดหน้าเลย
เขาจะอยากหายเขาจะหายใช่ไหมครับเขาจะเบิ้งคนว่าเขาจะอยากหายผู้ใดใช่ไหม
บอกเอาดีแท้
แม่
แก้วเหรอพี่
ขอบคุณหลายๆเด้อฝากขอบคุณคนนี้
ครับ
ขอบคุณมาก
ไปถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปจะลงตอนเย็น วันนี้แหละคลิปที่ไปถ่ายอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่ไหมพี่ไหม
โอ้ย
ใจแบบงงๆ
เหนื่อยแล้ว มันร้องแล้ว
ฮะ
ร้องเลย
เอาเซ็ตออกแล้วมันก็ขาวอ่ะ
อะไร
แต่ว่าตอนมาเซ็ตเนี่ยมันดำมึงลองผิวสีดำอ่ะ
จริงว่า
อืมอีไปแต่งหน้าแบบดำดำครับ
ไอ้ไป เออ เซ็ต
ไม่รู้ไง
เนี่ยเซ็ตออกเนี่ยมันขาวเห็นป่ะพี่น้องไอ้ไปมันกับบ่ดำพี่น้องครับ เอ้า
มันใส่ร่องพื้น
เซ็ตออกมันขาวโอ
มั้นใส่ร่องพื้นพิษเบอร์บนู
ย ผู้ใดบอกให้แต่งหน้าสีดำ
ลองพื้น เดี๋ยวเราพื้นไม่ได้ผิดเบอร์แต่แป้งเราผิดเบอร์
ไม่ได้เล่นแก้วหน้ามาดิ
แป้ง
บอมมันใส่ทานเบอร์เป็น ทายกันใส่ทานตัว
มึงไปนั่งอยู่แต่ทอยเชียร์แล้วเขาติ
จริงเนาะเช็ดออกแล้วหน้าขาว
เออ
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 ตอนแต่งหน้าหน้าแหละ
อีไปกูว่ามึงเปลี่ยนรองพื้นใหม่เถอะ
ไอ้ดีแต่งหน้าสีขาว
ไม่รองพื้นอ่ะไม่ได้ดำแต่ว่า
เปลี่ยนวิธีการแต่งหน้าใหม่
แป้งอ่ะหนูใช้ของเมเบลีนเบอร์3
แป้งเบอร์อะไร
โอ้เบอร์สามเลยเหรอ
โอ้ยมันดำโพดเบอร์สาม
ตอนนั้นหน้าแหล่มากเลยเช็ดออกแล้วหน้าขาว
เมเบลีนอ่ะ
มันดำเกินลูกเบอร์สามใช้เบอร์สองก็พอ
เอาเบอร์สองเปลี่ยนใหม่
อืม
เบอร์สามเอาไว้เฉด
เชื่อ
อ้าว
หน้าเอา
เชื่อ นึกว่าเงาะป่าเวอร์ชันผู้หญิง
กูว่าใช้เบอร์แปด
เบอร์สามมันดำเลย
เหมือนใช่แล้วกับงามตัวละ
โอ้ยปวดสิวพาไปฉีดสิวให้ด้วยแม่
สีเราตี
เมื่อนี้ไหม
ไม่กดเอา
มีไหมหนึ่ง
สิวอักเสบเหรอ
สองแมนอักเสบไหม
นี่
ดีนะบอกว่าเป็นสิวอันนี้เป็นไหนไม่ใช่สิวโพดนะ
นี่ดู มันเป็นอะไร สิวอักเสบกลัวจะหาย
เท่าแล้วกันสละ
อุ้ยผู้ใด
แค่ดีเถ่าได้ดีเศร้ากินดิ
นี่ดิ เออแมนนี่ดิ
บ่ไอ้บ่ได้นอนนอนนอนสิล่ะ
แมนนี่หรอทั้งเท่าทั้งมาสดใส
พี่แซมอุ้ย
เนี่ย ไป แรงอ่ะ
พี่แซมทำไมต้องทำผมด้วยเช็ดให้เขาเลย
พี่นากับปังอ่ะ
เห็นหนาเจอกันเลยปีหน้าเพื่อเห็นหนาเพื่อเห็นมันนี่ก็กัน ปีหน้าเห็นหนาแข่งกันได้ปีหน้า เห็นฤดูกาลเจอกันเลย
พี่นาให้ขี่โบยังกัน
ทำแบบให้ธรรมชาติที่สุด
เลิศ ธรรมชาติลงโทษ
เอาแก้วพี่แก้วแล้วพี่แก้วแล้วพี่หนึ่งผลงานเพลงให้พี่ฝากพี่น้องเรื่องคนติดตามด้วย พี่ จ้า
เสียงพี่มันต่ำ
พี่
อะไรวะเนี่ย โอ๊ย
เอาคีย์น้องอ่ะ
พี่จ้า หนูไม่ร้องเลย
เอา ขายคำดีแล้ว
ก็ดูดิก็ดูดิหนูไม่ร้องแล้วนะ
อืม
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
พี่ครับ
ไปพี่ขอ
พอให้ร้องตัวเอง
เอาไหมเอาไหมเอา
ไป
ก็แกล้งเขาไง
ไหมเอาไหม
พี่ขอถ่ายปากหน่อยสิไป
ไม่ร้องเลย
เอาละ อันหนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง
พี่จ้าพี่
สัญญา
สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่ง ถ้าสินส
ไอสิปันตัวเอง
ดก็ไม่แพง
มันมีศักยภาพในตัวสูงคักเลย
หรือพี่แกล้ง
นี่เหลียมันต้องดึงออกมา
ให้แก้วรอเรื่อยไป
มัน เลิศเพียงเดียว
พี
ไปเฮ็ดจมูกกันหน้ากระคมอยู่นะ
่จ้าพี่
แต่ว่าเขียวต้องชี้เนี่ย
แถวย่านบ้านนี้ เขาว่าแก้วได้
เสียงดีกว่า
ไม่ขันมา
ไปขี่ขึ้นได้เลยนะ
แล้วหรือไง
เป็นดีโพด
กูได้ขี่แล้วเขาเอาตัวว่าเลย
แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน
พี่ไปร้องเพลงนี้คนชี้ข้างในห้องน้ำที่จะชี้ได้รู้ได้ลว้ง
ปี นี ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน
พี่ต้องมา พี่ต้องมา
จะรออีกปี
เอาไหมดิเอาไหมเอาไหมคำนี้ไหม
โอ้ย
พี่ต้องมา เมื่อกี้พี่ต้องมา ไม่ได้คุณสลาดเลย
พูดไม่ไหวแล้วนะ
พี่ต้องมาพี่ต้องมา
พูดไม่ไหวแล้วนะ เรียกว่าคำขายคำไม่ได้
เอาไอ้ปั่นตัวนี้ พี่ต้องมาเต้น
อย่างเนี่ย
เอาพี่ต้องมาไหม
ชอบขายขำอ่ะ
ปันอย่าง
พี่ต้องมา
ขี่หัว
ติดพัน
มันก็คือขี่หัว
เป็นบ้าติว่าพี่บ้าติวะ
มันมี
เราเพียงเยซูวะ
สเปรย์ แม่นบอ
พี่น้องครับ
เอา
อีสเปรย์มันบอ
น้องไปมีเสียงความอะไรมันเสียเดี๋ยวมันเสียเส้นนะครับ
เดี๋ยวนี้ไปทางที่พี่บ้าด้วยนี่
เสียอย่างเดียวนี่แหละมันเสียเส้น ไอ้อี กำลังมวนพี่น้องกำลังฟังอยู่
หัวใจเลย
นะ
ปีนี้
พี่ต้องมา โอเคไอ้ลองไอ้เสียงแหบ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกับ
หัวใจแล้ว
กันยาพี่
เอาสนีครับกับคลิปตรงไปนะครับ
พี่ต้องมา
ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ปีนี้ข้าวไม่ดี
เจอกันคลิปหน้าครับ